การสอบสวนสามัญและการชันสูตรพลิกศพมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ เมื่อพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในการสอบสวนเห็นว่าการสอบสวนเสร็จแล้วให้จัดการอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ หนึ่ง ถ้าไม่ปรากฏว่าผู้ใดเป็นผู้กระทำความผิดและความผิดนั้นมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกินสามปีให้พนักงานสอบสวนงดการสอบสวนและบันทึกเหตุที่งดนั้นไว้แล้วให้ส่งบันทึกพร้อมกับสำนวนไปยังพนักงานอัยการถ้าอัตราโทษอย่างสูงเกินกว่าสามปีให้พนักงานสอบสวนส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการพร้อมทั้งความเห็นที่ควรให้งดการสอบสวนถ้าพนักงานอัยการสั่งให้งดหรือให้ทำการสอบสวนต่อไปให้พนักงานสอบสวนปฏิบัติตามนั้น ถ้ารู้ตัวผู้กระทำผิดให้ใช้บทบัญญัติในสี่มาตราต่อไปนี้มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเป็นการสอบสวนประเภทไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิดกฎหมายกำหนดหน้าที่ของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในการสอบสวนไว้ว่าเมื่อการสอบสวนเสร็จแล้วถ้าไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิดให้พนักงานสอบสวนงดการสอบสวนแล้วส่งบันทึกเหตุที่งดหรือความเห็นที่ควรให้งดการสอบสวนพร้อมกับสำนวนไปยังพนักงานอัยการตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแต่ถ้ารู้ตัวผู้กระทำความผิดให้ดำเนินการตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ต่อไปแม้พนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหาเพียงคนเดียวก็ถือได้ว่ามีการสอบสวนในความผิดนั้นเสร็จโดยชอบแล้วพนักงานอัยการมีอำนาจฟ้องตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเมื่อการสอบสวนเสร็จแล้วพนักงานอัยการย่อมมีอำนาจฟ้องตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบดังนี้แม้พยานบางปากพนักงานสอบสวนมิได้ทำการสอบสวนไว้หนักงานอัยการก็มีอำนาจนำพยานปากนั้นเข้าสืบเพราะไม่มีกฎหมายบังคับว่าพยานที่จะนำเข้าเบิกความต้องผ่านการสอบสวนมาแล้วเมื่อพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเสร็จและส่งสำนวนให้พนักงานอัยการแล้วย่อมหมดอำนาจที่จะทำการสอบสวนต่อไปและพนักงานสอบสวนจะดำเนินการสอบสวนพยานบุคคลที่รู้เห็นเหตุการณ์เพิ่มเติมโดยพลการโดยพนักงานอัยการมิได้มีคำสั่งให้ทำการสอบสวนเพิ่มเติมตามปวิอามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามหาได้ไม่มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบและหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องอำนาจสอบสวนตามที่บัญญัติไว้ในมาตราสิบแปดและมาตราสิบเก้ากล่าวคือพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจสอบสวนคดีอาญาได้นั้นสามารถมีได้ด้วยกันหลายท้องที่เช่นพนักงานสอบสวนแห่งท้องที่ที่ความผิดอาญาได้เกิดขึ้นพนักงานสอบสวนแห่งท้องที่ที่ผู้ต้องหามีที่อยู่พนักงานสอบสวนแห่งท้องที่ที่ผู้ต้องหาถูกจับมีอำนาจสอบสวนได้ตามมาตราสิบแปดหรือในกรณีที่ความผิดเกิดขึ้นเกี่ยวพันกันหลายท้องที่พนักงานสอบสวนท้องที่หนึ่งท้องที่ใดที่เกี่ยวข้องมีอำนาจสอบสวนได้ตามมาตราสิบเก้าแต่พนักงานสอบสวนที่จะมีอำนาจสรุปสำนวนและทำความเห็นส่งไปยังพนักงานอัยการตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบและมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดได้นั้นจะต้องเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในการสอบสวนเท่านั้นมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถ้ารู้ตัวผู้กระทำความผิดแต่เรียกหรือจับตัวยังไม่ได้เมื่อได้ความตามทางสอบสวนอย่างใดให้ทำความเห็นว่าควรสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องส่งไปพร้อมกับสำนวนยังพนักงานอัยการถ้าพนักงานอัยการเห็นชอบด้วยว่าควรสั่งไม่ฟ้องให้ยุติการสอบสวนโดยสั่งไม่ฟ้องและให้แจ้งคำสั่งนี้ให้พนักงานสอบสวนทราบถ้าพนักงานอัยการเห็นว่าควรสอบสวนต่อไปก็ให้สั่งพนักงานสอบสวนปฏิบัติเช่นนั้นถ้าพนักงานอัยการเห็นว่าควรสั่งฟ้องก็ให้จัดการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อให้ได้ตัวผู้ต้องหามาถ้าผู้ต้องหาอยู่ต่างประเทศให้พนักงานอัยการจัดการเพื่อขอให้ส่งตัวข้ามแดนมาในกรณีรู้ตัวผู้กระทำความผิดแต่เรียกหรือยังจับตัวยังไม่ได้ไม่ว่าพนักงานสอบสวนมีความเห็นว่าควรสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องพนักงานสอบสวนสามารถส่งสำนวนการสอบสวนพร้อมด้วยความเห็นไปยังพนักงานอัยการได้ตามปวิอามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดโดยไม่จำต้องมีตัวผู้ต้องหาส่งไปด้วยการจัดการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อให้ได้ตัวผู้ต้องหามาตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดวรรคท้ายหมายความว่าหากพนักงานสอบสวนได้ขอให้ศาลออกหมายจับผู้ต้องหาไว้แล้วก็ให้พนักงานสอบสวนนำหมายจับดังกล่าวไปตามจับตัวผู้ต้องหามาส่งให้พนักงานอัยการภายในกำหนดอายุความเพื่อให้พนักงานอัยการนำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับคำฟ้องมายื่นฟ้องต่อศาลกรณีนี้หากไม่มีตัวผู้ต้องหามาศาลศาลจะไม่ประทับฟ้อง แต่ในกรณีที่พนักงานสอบสวนได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลขังจำเลยไว้ระหว่างสอบสวนจนครบกำหนดเวลาตามป.วิ.อ.มาตรา แปดสิบเจ็ด ศาลจึงได้ปล่อยตัวผู้ต้องหาไปแล้วดังนี้พนักงานอัยการจะนำคำฟ้องมายื่นต่อศาลพร้อมกับยื่นคำร้องขอให้ศาลออกหมายจับโดยยังไม่มีตัวผู้ต้องหามาส่งศาลเช่นนี้ไม่ชอบที่ศาลจะรับประทับฟ้องและออกหมายจับให้เพราะเป็นกรณีที่พนักงานอัยการต้องจัดการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อให้ได้ตัวผู้ต้องหามาตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด วรรคท้ายโดยสั่งให้พนักงานสอบสวนไปตามจับตัวผู้ต้องหามาส่งให้พนักงานอัยการเพื่อนำตัวผู้ต้องหามายื่นฟ้องต่อศาลภายในกำหนดอายุความมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ถ้ารู้ตัวผู้กระทำความผิดและผู้นั้นถูกควบคุมหรือขังอยู่หรือปล่อยชั่วคราวหรือเชื่อว่าคงได้ตัวมาเมื่อออกหมายเรียกให้พนักงานสอบสวนทำความเห็นตามท้องสำนวนการสอบสวนว่าควรสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องส่งไปยังพนักงานอัยการพร้อมด้วยสำนวนในกรณีที่เสนอความเห็นควรสั่งไม่ฟ้องให้ส่งแต่สำนวนพร้อมด้วยความเห็นไปยังพนักงานอัยการส่วนตัวผู้ต้องหาให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจปล่อยหรือปล่อยชั่วคราวถ้าผู้ต้องหาถูกขังอยู่ให้ขอเองหรือขอให้พนักงานอัยการขอต่อศาลให้ปล่อยในกรณีที่เสนอความเห็นควรสั่งฟ้องให้พนักงานสอบสวนส่งสำนวนพร้อมกับผู้ต้องหาไปยังพนักงานอัยการเว้นแต่ผู้ต้องหานั้นถูกขังอยู่แล้วหรือผู้ต้องหาซึ่งถูกแจ้งข้อหาได้หลบหนีไปแต่ถ้าเป็นความผิดซึ่งพนักงานสอบสวนเปรียบเทียบได้และผู้กระทำความผิดได้ปฏิบัติตามเปรียบเทียบนั้นแล้วให้บันทึกการเปรียบเทียบนั้นไว้แล้วส่งไปให้พนักงานอัยการพร้อมด้วยสำนวนมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เป็นการสอบสวนประเภทรู้ตัวผู้กระทำความผิดและผู้ต้องหาถูกควบคุมหรือขังอยู่หรือปล่อยชั่วคราวหรือเชื่อว่าคงได้ตัวมาเมื่อออกหมายเรียกให้พนักงานสอบสวนทำความเห็นตามท้องสำนวนการสอบสวนว่าควรสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องส่งไปยังพนักงานอัยการพร้อมด้วยสำนวนมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง วรรคหนึ่งส่วนการจะต้องส่งตัวผู้ต้องหาไปพร้อมกับสำนวนการสอบสวนหรือไม่แบ่งได้เป็นสองกรณีดังนี้ในกรณีที่พนักงานสอบสวนเสนอความเห็นควรสั่งไม่ฟ้องให้ส่งแต่สำนวนพร้อมด้วยความเห็นไปยังพนักงานอัยการโดยไม่ต้องส่งตัวผู้ต้องหาไปด้วยมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง วรรคสองในกรณีที่พนักงานสอบสวนเสนอความเห็นควรสั่งฟ้องพนักงานสอบสวนต้องส่งสำนวนพร้อมกับส่งตัวผู้ต้องหาไปยังพนักงานอัยการด้วยเว้นแต่ผู้ต้องหานั้นถูกขังอยู่แล้วหรือผู้ต้องหาซึ่งถูกแจ้งข้อหาได้หลบหนีไปมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง วรรคสามคำว่าเว้นแต่ผู้ต้องหานั้นถูกขังอยู่แล้วหรือผู้ต้องหาซึ่งถูกแจ้งข้อหาได้หลบหนีไปตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง วรรคสามหมายความว่าถ้าในคดีนั้นมีการขอฝากขังต่อศาลไว้ตามป.วิ.อามาตรา แปดสิบเจ็ด อยู่แล้วไม่ว่าผู้ต้องหาจะถูกขังอยู่หรือได้รับการปล่อยชั่วคราวหรือได้หลบหนีไปในระหว่างปล่อยชั่วคราวพนักงานสอบสวนสามารถสรุปสำนวนการสอบสวนพร้อมกับเสนอความเห็นควรสั่งฟ้องส่งไปยังพนักงานอัยการโดยไม่จำต้องส่งตัวผู้ต้องหาไปพร้อมกับสำนวนด้วยเพราะพนักงานอัยการมีอำนาจยื่นฟ้องต่อศาลโดยไม่จำต้องนำตัวจำเลยมาศาลในวันยื่นฟ้องเพราะถือว่าจำเลยอยู่ในอำนาจศาลแล้วฎีกาที่ หนึ่งเจ็ดสามห้าทับสองพันห้าร้อยสิบสี่ ประชุมใหญ่คดีอาญาพนักงานอัยการจะต้องส่งตัวจำเลยมาพร้อมกับฟ้องเสมอเว้นแต่จำเลยจะเป็นผู้อยู่ในอำนาจของศาลแล้วศาลชั้นต้นได้รับฝากขังตัวผู้ต้องหาไว้จากพนักงานสอบสวนและออกหมายขังไว้แล้วผู้ต้องหาหลบหนีไปก่อนโจทยื่นฟ้องกรณีเช่นนี้นับได้ว่าตัวจำเลยอยู่ในอำนาจศาลในคดีนี้แล้วศาลชั้นต้นชอบที่จะรับฟ้องและดำเนินการต่อไปกรณีที่มีการขอฝากขังผู้ต้องหาต่อศาลไว้ตามป.วิ.อามาตรา แปดสิบเจ็ด ในคดีอื่นก็ถือว่าจำเลยอยู่ในอำนาจศาลแล้วพนักงานอัยการมีอำนาจยื่นฟ้องต่อศาลโดยไม่จำต้องนำตัวจำเลยมาศาลในวันยื่นฟ้องอย่างไรก็ตามกรณีที่มีการขอฝากขังผู้ต้องหาต่อศาลไว้ตามป.วิ.อามาตรา แปดสิบเจ็ด ในคดีอื่นจะถือว่าจำเลยอยู่ในอำนาจศาลก็แต่เฉพาะในกรณีที่จำเลยถูกขังอยู่หรือได้รับการปล่อยชั่วคราวโดยไม่มีการผิดสัญญาประกันต่อศาลเท่านั้นหากในคดีอื่นที่จำเลยได้รับการปล่อยชั่วคราวนั้นจำเลยได้หลบหนีจนศาลได้มีคำสั่งให้ออกหมายจับและปรับนายประกันแล้วดังนี้พนักงานอัยการมีหน้าที่ต้องจัดการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อให้ได้ตัวจำเลยมาตามป.วิ.อามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด วรรคสี่จะยื่นฟ้องคดีนี้โดยไม่มีตัวจำเลยมาศาลโดยอ้างว่าจำเลยอยู่ในอำนาจศาลในคดีนี้แล้วหาได้ไม่มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง วรรคสี่ในกรณีเป็นความผิดซึ่งพนักงานสอบสวนเปรียบเทียบได้และผู้กระทำความผิดได้ปฏิบัติตามเปรียบเทียบนั้นแล้วให้บันทึกการเปรียบเทียบนั้นไว้แล้วส่งไปให้พนักงานอัยการพร้อมด้วยสำนวน มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมื่อได้รับความเห็นและสำนวนจากพนักงานสอบสวนดังกล่าวในมาตราก่อนให้พนักงานอัยการปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ในกรณีที่มีความเห็นควรสั่งไม่ฟ้องให้ออกคำสั่งไม่ฟ้องแต่ถ้าไม่เห็นชอบด้วยก็ให้สั่งฟ้องและแจ้งให้พนักงานสอบสวนส่งผู้ต้องหามาเพื่อฟ้องต่อไป ในกรณีมีความเห็นควรสั่งฟ้องให้ออกคำสั่งฟ้องและฟ้องผู้ต้องหาต่อศาลถ้าไม่เห็นชอบด้วยก็ให้สั่งไม่ฟ้องในกรณีหนึ่งกรณีใดข้างต้นพนักงานอัยการมีอำนาจก็สั่งตามที่เห็นควรให้พนักงานสอบสวนดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมหรือส่งพยานคนใดมาให้ซักถามเพื่อสั่งต่อไปควินิจฉัยว่าควรปล่อยผู้ต้องหาปล่อยชั่วคราวควบคุมไว้หรือขอให้ศาลขังแล้วแต่กรณีและจัดการหรือสั่งการให้เป็นไปตามนั้นในคดีฆาตกรรมซึ่งผู้ตายถูกเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ฆ่าตายหรือตายในระหว่างอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่อธิบดีกรมอัยการหรือผู้รักษาการแทนเท่านั้นมีอำนาจออกคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องการพิจารณาทำความเห็นสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วรรคหนึ่ง หนึ่ง หรือสองนั้นในกรณีที่พนักงานอัยการเห็นว่าการสอบสวนไม่กระจ่างชัดในข้อเท็จจริงบางอย่างหรือพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนรวบรวมมายังไม่สมบูรณ์พนักงานอัยการมีอำนาจสั่งตามที่เห็นควรให้พนักงานสอบสวนดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมหรือส่งพยานคนใดมาให้ซักถามเพื่อสั่งต่อไปได้ตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วรรคสอง กในทางกลับกันเมื่อพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเสร็จและส่งสำนวนให้พนักงานอัยการแล้วย่อมหมดอำนาจที่จะทำการสอบสวนต่อไปและพนักงานสอบสวนจะดำเนินการสอบสวนพยานบุคคลที่รู้เห็นเหตุการณ์เพิ่มเติมโดยพลการโดยพนักงานอัยการมิได้มีคำสั่งให้ทำการสอบสวนเพิ่มเติมตามป.วิ.อ.มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หาได้ไม่มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วรรคท้ายเป็นกรณีที่นักกฎหมายเราเรียกกันว่าวิสามัญฆาตกรรมกล่าวคือเป็นคดีฆาตกรรมซึ่งผู้ตายถูกเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ฆ่าตายหรือตายในระหว่างอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่รวมทั้งตรวจสอบความเห็นและสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนไปพร้อมกันกฎหมายจึงกำหนดให้อัยการสูงสุดหรือผู้รักษาการแทนเท่านั้นมีอำนาจออกคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องหากมิใช่คดีฆาตกรรมแม้ผู้ตายถูกเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ทำให้ตายหรือตายในระหว่างอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ก็ไม่ใช่กรณีที่พนักงานสอบสวนต้องสรุปสำนวนการสอบสวนส่งไปให้อัยการสูงสุดเป็นผู้พิจารณาออกคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วรรคท้ายแต่อย่างใดมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ในกรณีที่มีคำสั่งไม่ฟ้องและคำสั่งนั้นไม่ใช่ของอธิบดีกรมอัยการท่าในนครหลวงกรุงเทพธนบุรีให้รีบส่งสำนวนการสอบสวนพร้อมกับคำสั่งไปเสนออธิบดีกรมตำรวจรองอธิบดีกรมตำรวจหรือผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจถ้าในจังหวัดอื่นให้รีบส่งสำนวนการสอบสวนพร้อมกับคำสั่งไปเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ทั้งนี้ไม่ได้ตัดอำนาจพนักงานอัยการที่จะจัดการอย่างใดแก่ผู้ต้องหาดังบัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสามในกรณีที่อธิบดีกรมตำรวจรองอธิบดีกรมตำรวจหรือผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจในนครหลวงกรุงเทพธนบุรีหรือผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดอื่นแย้งคำสั่งของพนักงานอัยการให้ส่งสำนวนพร้อมกับความเห็นที่แย้งกันไปยังอธิบดีกรมอัยการเพื่อชี้ขาดแต่ถ้าคดีจะขาดอายุความหรือมีเหตุอย่างอื่นอันจำเป็นจะต้องรีบฟ้องก็ให้ฟ้องคดีนั้นตามความเห็นของอธิบดีกรมตำรวจรองอธิบดีกรมตำรวจผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจหรือผู้ว่าราชการจังหวัดไปก่อนบทบัญญัติในมาตรานี้ให้นำมาบังคับในการที่พนักงานอัยการจะอุทธรณ์ฎีกาหรือถอนฟ้องถอนอุทธรณ์และถอนฎีกาโดยอนุโลม มาตรา หนึ่งสี่ห้าทับหนึ่ง สำหรับการสอบสวนซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าพนักงานตำรวจในกรณีที่มีคำสั่งไม่ฟ้องและคำสั่งนั้นไม่ใช่คำสั่งของอัยการสูงสุดถ้าในกรุงเทพมหานครให้รีบส่งสำนวนการสอบสวนพร้อมกับคำสั่งเสนอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถ้าในจังหวัดอื่นให้รีบส่งสำนวนการสอบสวนพร้อมกับคำสั่งเสนอผู้บัญชาการหรือรองผู้บัญชาการซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบแต่ทั้งนี้มิได้ตัดอำนาจพนักงานอัยการที่จะจัดการอย่างใดแก่ผู้ต้องหาดังบัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งสี่สามในกรณีที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในกรุงเทพมหานครหรือผู้บัญชาการหรือรองผู้บัญชาการซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในจังหวัดอื่นแย้งคำสั่งของพนักงานอัยการให้ส่งสำนวนพร้อมกับความเห็นที่แย้งไปยังอัยการสูงสุดเพื่อชี้ขาดแต่ถ้าคดีจะขาดอายุความหรือมีเหตุอย่างอื่นอันจำเป็นจะต้องรีบฟ้องก็ให้ฟ้องคดีนั้นตามความเห็นของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการหรือรองผู้บัญชาการดังกล่าวแล้วแต่กรณีไปก่อนบทบัญญัติในมาตรานี้ให้นำมาบังคับในการที่พนักงานอัยการจะอุทธรณ์ฎีกาหรือถอนฟ้องถอนอุทธรณ์และถอนฎีกาโดยอนุโลมกรณีที่พนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องจะไม่ต้องมีการตรวจสอบการใช้ดุลพินิจของพนักงานอัยการกันต่อไปอีกพนักงานอัยการสามารถยื่นฟ้องผู้ต้องหาต่อศาลได้เลยแต่ในกรณีที่พนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องกรณีนี้กฎหมายบัญญัติให้มีการตรวจสอบการใช้ดุลพินิจของพนักงานอัยการอีกชั้นหนึ่งโดยแบ่งสำนวนการสอบสวนออกเป็นสองประเภทประเภทแรกคือสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนที่ไม่ใช่เจ้าพนักงานตำรวจเช่นสำนวนการสอบสวนของปลัดอำเภอสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนคดีพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ เป็นต้นตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า และประเภทที่สองคือสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนที่เป็นเจ้าพนักงานตำรวจตามมาตรา หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หนึ่ง สำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนที่ไม่ใช่เจ้าพนักงานตำรวจตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ในกรณีที่พนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องให้ดำเนินการดังนี้กในกรุงเทพมหานครให้พนักงานอัยการส่งสำนวนการสอบสวนเสนอไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขในจังหวัดอื่นนอกจากกรุงเทพมหานครให้พนักงานอัยการส่งสำนวนการสอบสวนเสนอไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดหากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นชอบด้วยคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการก็เป็นอันเด็ดขาดแต่หากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้ว่าราชการจังหวัดแย้งคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นว่าควรสั่งฟ้องก็ให้ส่งสำนวนพร้อมความเห็นที่แย้งกันไปยังอัยการสูงสุดเพื่อชี้ขาด สอง สำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนที่เป็นเจ้าพนักงานตำรวจตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับหนึ่ง ในกรณีที่พนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องให้ดำเนินการดังนี้กในกรุงเทพมหานครให้พนักงานอัยการส่งสำนวนการสอบสวนเสนอไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขในจังหวัดอื่นนอกจากกรุงเทพมหานครให้พนักงานอัยการส่งสำนวนการสอบสวนเสนอไปยังผู้บัญชาการหรือรองผู้บัญชาการซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบหากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้บัญชาการหรือรองผู้บัญชาการซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของพนักงานสอบสวนเห็นชอบด้วยคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการก็เป็นอันเด็ดขาดแต่หากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้บัญชาการหรือรองผู้บัญชาการซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของพนักงานสอบสวนแย้งคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้บัญชาการหรือรองผู้บัญชาการซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของพนักงานสอบสวนเห็นว่าควรสั่งฟ้องก็ให้ส่งสำนวนพร้อมความเห็นที่แย้งกันไปยังอัยการสูงสุดเพื่อชี้ขาดมาตรา หนึ่งสี่เจ็ด เมื่อมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีแล้วห้ามมิให้มีการสอบสวนเกี่ยวกับบุคคลนั้นในเรื่องเดียวกันนั้นอีกเว้นแต่จะได้พยานหลักฐานใหม่อันสำคัญแก่คดีซึ่งน่าจะทำให้ศาลลงโทษผู้ต้องหานั้นได้คำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีห้ามมิให้มีการสอบสวนในเรื่องเดียวกันนั้นอีกตามมาตรา หนึ่ง ร้อยสี่สิบเจ็ด เท่านั้นไม่ทำให้สิทธิการนำคดีอาญามาฟ้องระงับไปตามปวิอามาตรา สามสิบเก้า ดังนั้นแม้พนักงานอัยการจะเคยมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีแต่ต่อมาเมื่อผู้เสียหายได้เป็นโจทก์ฟ้องผู้ต้องหาด้วยตนเองตามปวิอามาตรา ยี่สิบแปด อนุมาตรา สอง พนักงานอัยการก็มีสิทธิยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับผู้เสียหายได้ตามปวิอามาตรา สามสิบเอ็ด การชันสูตรพลิกศพมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เมื่อปรากฏแน่ชัดหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าบุคคลใดตายโดยผิดธรรมชาติหรือตายในระหว่างอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานให้มีการชันสูตรพลิกศพเว้นแต่ตายโดยการประหารชีวิตตามกฎหมายการตายโดยผิดธรรมชาตินั้นคือ หนึ่ง ฆ่าตัวตาย ถูกผู้อื่นทำให้ตาย ถูกสัตว์ทำร้ายตาย ตายโดยอุบัติเหตุสตายโดยยังไม่ปรากฏเหตุมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เป็นเรื่องการชันสูตรพลิกศพในกรณีที่บุคคลใดตายโดยผิดธรรมชาติตาม หนึ่ง ถึง ห้า หรือตายในระหว่างอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานกฎหมายบัญญัติให้มีการชันสูตรพลิกศพตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด และในกรณีที่ความตายเป็นผลแห่งการกระทำความผิดอาญาการชันสูตรพลิกศพให้รวมเป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวนและถ้าการชันสูตรพลิกศพยังไม่เสร็จห้ามมีให้ฟ้องผู้ต้องหาตามปวิอามาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วิธีการขันสูตรพลิกศพนั้นเป็นไปตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่าวคือในกรณีที่จะต้องมีการชันสูตรพลิกศพให้พนักงานสอบสวนแห่งท้องที่ที่ศพนั้นอยู่ร่วมกับแพทย์ทางนิติเวชศาสตร์หรือแพทย์ประจำโรงพยาบาลออกไปทำการชันสูตรพลิกศพโดยให้พนักงานสอบสวนและแพทย์ทำบันทึกรายละเอียดแห่งการชันสูตรพลิกศพทันทีและในกรณีที่ความตายมิได้เป็นผลแห่งการกระทำผิดอาญาให้พนักงานสอบสวนส่งสำนวนชันสูตรพลิกศพไปยังพนักงานอัยการเมื่อเสร็จสิ้นการชันสูตรพลิกศพโดยเร็วมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ วรรคหนึ่งในกรณีที่มีความตายเกิดขึ้นโดยการกระทำของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่หรือตายในระหว่างอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่การชันสูตรพลิกศพนั้นนอกจากประกอบด้วยพนักงานสอบสวนและแพทย์ตามวรรคหนึ่งแล้วจะต้องมีพนักงานอัยการและพนักงานฝ่ายปกครองตำแหน่งตั้งแต่ระดับปลัดอำเภอหรือเทียบเท่าขึ้นไปแห่งท้องที่ที่ศพนั้นอยู่เป็นผู้ชันสูตรพลิกศพร่วมกับพนักงานสอบสวนและแพทย์ตามวรรคหนึ่งด้วยมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ วรรคสามแต่ในกรณีที่จำเลยทำร้ายผู้ตายจนนอนนิ่งไม่ได้สติจากนั้นจำเลยไปแจ้งความต่อเจ้าพนักงานตำรวจว่าผู้ตายบุกรุกเจ้าพนักงานตำรวจจึงได้มานำตัวผู้ตายส่งโรงพยาบาลดังนี้แม้ผู้ตายจะถึงแก่ความตายในระหว่างที่เจ้าพนักงานตำรวจนำตัวส่งโรงพยาบาลก็ไม่ใช่กรณีที่มีความตายเกิดขึ้นโดยการกระทำของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่หรือตายในระหว่างอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่จึงไม่ใช่กรณีที่ต้องดำเนินการตามปวิอามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ วรรคสามการที่พนักงานสอบสวนร่วมกับแพทย์ทำการขันสูตรพลิกศพของผู้ตายโดยไม่มีพนักงานอัยการและพนักงานฝ่ายปกครองร่วมด้วยจึงชอบด้วยกฎหมายแล้วการชันสูตรพลิกศพในกรณีที่มีความตายเกิดขึ้นโดยการกระทำของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่หรือตายในระหว่างอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ วรรคสามนั้นนอกจากจะต้องมีพนักงานอัยการและพนักงานฝ่ายปกครองเป็นผู้ชันสูตรพลิกศพร่วมกับพนักงานสอบสวนและแพทย์แล้วในการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพพนักงานสอบสวนจะเรียกกันว่าสำนวนชจะต้องให้พนักงานอัยการเข้าร่วมกับพนักงานสอบสวนทำสำนวนชันสูตรพลิกศพด้วยตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ วรรคสี่การชันสูตรพลิกศพในกรณีที่มีความตายเกิดขึ้นโดยการกระทำของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่หรือตายในระหว่างอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ซึ่งจะต้องต้องมีพนักงานอัยการและพนักงานฝ่ายปกครองเป็นผู้ชันสูตรพลิกศพร่วมกับพนักงานสอบสวนและแพทย์ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ วรรคสามและในการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพสำนวนชยังจะต้องให้พนักงานอัยการเข้าร่วมกับพนักงานสอบสวนทำสำนวนชันสูตรพลิกศพด้วยตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ วรรคสี่แล้วต่อมาเมื่อพนักงานสอบสวนทำสำนวนชันสูตรพลิกศพสำนวนช แล้วเสร็จและส่งไปให้พนักงานอัยการแล้ว พนักงานอัยการมีหน้าที่ต้องทำคำร้องขอยื่นต่อศาลชั้นต้นเพื่อให้ศาลทำการไต่สวนและทำคำสั่งแสดงว่าผู้ตายคือใครตายที่ไหนเมื่อใดและถึงเหตุ และพฤติการที่ตายถ้าตายโดยคนทำร้ายให้กล่าวว่าใครเป็นผู้กระทำร้ายเท่าที่จะทราบได้ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับสำนวนมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ วรรคห้าเมื่อศาลทำการไต่สวนและมีคำสั่งอย่างใดแล้วคำสั่งของศาลตามมาตรานี้ให้ถึงที่สุดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ วรรคสิบและเมื่อศาลได้มีคำสั่งแล้วให้ส่งสำนวนการไต่สวนของศาลไปยังพนักงานอัยการเพื่อส่งแก่พนักงานสอบสวนดำเนินการต่อไปมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ วรรคสิบเอ็ดถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกได้เลยครับมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ